ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆผมก็ให้สิ่งนี้มาให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ถามว่ามันอ่านว่าอะไรแล้วก็มีหน้าที่ทำอะไรท่านผู้ชมจะตอบผมได้ไหมครับ ซึ่งบางคนพอเจอแบบนี้นะครับบางคนก็อาจจะตอบได้ก็ได้นะแต่ผมว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คงจะตอบประมาณว่าเฮ้ยพี่ผมยังไม่เรียนไม่ถึงเลยผมยังไม่รู้เลยยังไม่เคยเห็นเลยมันคืออะไรกันเนี่ยพี่ชีวิตนี้ยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยผมจะไปตอบพี่ได้ยังไงล่ะผมก็จะขอตอบน้องๆที่ตอบมาแนวประมาณนี้นะครับว่าน้องบอกว่าน้องไม่เคยเรียนน้องก็เลยตอบพี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ น้องไม่เคยเรียนน้องก็เลยยังไม่รู้เพราะฉะนั้นน้องๆเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้หรือยังครับการที่เราเรียนเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้ซึ่งความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เพราะฉะนั้นน้องๆนั้นต้องตั้งใจเรียนนะครับ ซึ่งเมื่อได้ศึกษาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าไอ้โครงสร้างนี้ที่ผมให้มาเนี่ยมันสามารถเขียนโครงสร้างแบบของมันได้อีกหลายแบบเลยนะครับอย่างเช่นอันที่3เนี่ยจะเห็นว่ามีขีดๆด้วยนะครับซึ่งเมื่อได้ศึกษาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าไอ้ขีดพวกนี้เนี่ยมันหมายถึงสัญลักษณ์แทนพันธะโควาเลนต์นะครับผม ตัดภาพกลับไปที่โครงสร้างแบบเดิมก่อนนะครับหากเราได้ศึกษาเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีชื่อเรื่องว่าเคมีอินทรีย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเคมีนั่นเองนะครับ โดยหลักการอ่านชื่อแบบ IUPAC ของเคมีอินทรีย์เนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะครับผม ส่วนแรกนะครับเรียกว่าคำนำหน้าตรงกลางนะครับเรียกว่าโซ่หลักแล้วก็สุดท้ายเราเรียกว่าคำลงท้ายนะครับ ไอ้คำนำหน้าเนี่ยบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นโซ่กิ่งก็ได้นะครับซึ่งหากเราศึกษามาแล้วเนี่ยจากโครงสร้างที่ผมให้มานะครับก็จะเห็นว่าโครงสร้างที่ผมให้มาเนี่ยมันไม่มีโซ่กิ่งเลยเพราะฉะนั้นคำนำหน้าเนี่ย เราก็จะไม่เขียนครับผม ส่วนถัดไปนะครับที่เราจะเขียนเรียกว่าโซ่หลักโซ่หลักหากเราศึกษามาครับเราก็จะรู้ว่าในโครงสร้างที่ผมให้มานะครับผมโซ่หลักเนี่ยมีจำนวนคาร์บอนอยู่6ตัวนะครับ ซึ่งวิธีการเขียนโซ่หลักเนี่ยเราก็จะเขียนเป็นภาษากรีกนะครับผมอย่างเลข6ในภาษากรีกเนี่ยเราก็เรียกว่าเฮกซะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่คำว่าเฮกซะลงไปตรงกลางนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเรียกว่าคำลงท้ายคำลงท้ายนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นหมู่ฟังก์ชันของโซ่หลัก ซึ่งหากศึกษามาครับก็จะพบว่าโซ่หลักเนี่ยมีหมู่ฟังก์ชันเป็นแอลเคนเพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็น ANE นะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับผมในโครงสร้างที่ผมให้มาเนี่ยมันมีหมู่แอลกอฮอล์อยู่ตรงคาร์บอนตำแหน่งที่3ซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเขียนเป็นแค่ ANE อย่างเดียวไม่ได้นะครับ หากศึกษามานะครับก็จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องตัด e ออกแล้วก็เติม3แล้วก็ ol เข้าไปนะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อนำมาเขียนรวมกันเราก็จะเรียกชื่อสารนี้นะครับว่า เฮกเซนทรีออล แต่บางตำราก็เรียกทรีเฮกซานอลนะแล้วแต่เถอะ หากเรานะครับผมได้ไปพิมพ์ใน Google เนี่ยหาว่าไอ้ทรีเฮกซานอลเนี่ยมันคืออะไร ก็จะพบว่าอย่างในวิกิพีเดียเนี่ยก็บอกว่าไอ้ 3 hexanol พบใน pineapple นะครับผมหรือว่าสับปะรดนั่นเอง แล้วก็ใช้ในการเป็นสารเติมแต่งอาหาร ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ขอให้เป็นคลิปวิดีโอที่จุดประกายเล็กๆแล้วกันนะครับผมในใจให้กับน้องๆนะครับที่ตั้งใจเรียนอยู่แล้ว ให้ตั้งใจเรียนเพิ่มไปอีกนะครับส่วนน้องๆที่ยังไม่ค่อยสนใจการเรียนนะครับก็ขอให้คลิปนี้นะครับปลุกไฟในตัวน้องๆนะครับให้มาตั้งใจเรียนกันได้แล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ